นะคะทุกคนวันนี้มาพบกับ Channel NORI Squishy Shop นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว Squishy ของแท้ล็อตใหม่ที่เข้ามาในวันนี้กันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามสั่งซื้อนะ ไอ ดี ไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์แรกนะคะ คิว เอ็ม จี สองแปดสามค่ะและที่สอง NORI Shop เนาะ ไอ จี รูปสินค้าเพิ่มเติม ไอ จี NORI underscore squishy underscore shop นะคะ แล้วเรารับโอนธนาคารกสิกรไทยพาณิชย์ตู้เติม wallet พร้อมเพย์ค่ะ เริ่มต้นค่าส่งเป็นสามสิบ เอเวนห้าสิบแล้วแต่ตามน้ำหนักนะคะ กฎการสั่งซื้อไม่รับจองโอนก่อนได้ก่อนสั่งได้มาจามารับผ่อนนะคะ สินค้าบางชิ้นอาจมีตำหนิมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มดูสินค้าอย่างแรกกันก่อนเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากราคาที่ถูกที่สุดในล็อตนี้กันก่อนเนาะ ก็มาดูอันแรกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพายนะคะของแบรนด์ครีมเอ่อ Creative Yoko นะคะ หรือว่า Mother Garden นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกันเนาะ ก็อันนี้เป็นขนมปังแบบเกลียวๆอย่างนี้นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเนาะ เนื้อดีนิ่ม slow นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นโดนัทนะคะ แบรนด์เดียวกันเลย เนื้อดีนิ่ม slow นะ อันนี้ไม่ได้ติดถุงใดๆทั้งสิ้นนะ นี่นะ เห็นไหม ก็มีสติกเกอร์ทุกอย่างครบนะคะ นี่เนาะ ซูมให้ดูนี่นะคะ สติกเกอร์อะไรอย่างงี้ครบนะคะ ก็นี้นะคะชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ก็ต่อมานะคะ อันนี้นะก็จะเป็นมินิโดนัทนะคะ นี่เนาะ เห็นไหม อันนี้เป็นลายเส้นนะคะ เป็นของซาริโอปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็นี้เป็นแบบไม่มีแท็กนะคะ เป็นรุ่นเก่าเนาะ ก็นี้เนื้อนิ่มๆนะคะ ไม่ค่อย slow นะ แต่เป็นของแท้นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ สนใจทักไลน์มาเลย ก็ต่อมานะคะจะเป็น Angel Kitty นะคะ ตัวนี้เข้ามาเพิ่มหนึ่งตัวเท่านั้นนะ ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถูกกว่าล็อตที่แล้วสิบบาทเนาะ ล็อตที่แล้วหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow มากๆนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะ สนใจรีบทักเลยนะ มีชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ ก็ต่อมานะคะจะเป็นจรวดนะคะ แบรนด์ Popular นะ จะมีทั้งหมดสองสีนะคะ เห็นกันไหม ก็สีแรกนะคะจะเป็นสีกาแล็กซี่นะ อันนี้เป็นตัวแพ็กเกจนะคะ เนื้อดีนิ่ม slow มากๆนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น แพ็กเกจใหม่กิฟเลย แล้วก็อีกสีเป็นสีรุ้งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะ แพ็กเกจใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ สนใจรีบทักเลย มีจำนวนจำกัดนะ ตัวนี้ขายดีมากค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแพนเค้กคาบินะคะ จะมีทั้งหมดสามรสสามสีนะ ก็สีแรกอันนี้จะเป็นรสกล้วยนะคะ เห็นไหม จะซูมให้ดู อันนี้เป็นรสกล้วยนะคะ แพ็กเกจด้านหลังประมาณนี้ ก็ตัวนี้เนื้อนิ่ม slow นะคะ มันก็นิ่มๆนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ slow ขนาดนั้นนะ ก็ชิ้นละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นถือว่าถูกมากนะ เพราะว่าปกตินะ ตอนนั้นเราเคยซื้ออยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบได้เลยเนาะ นี่นะคะ แท็กแพ็กเกจเหมือนกันทุกชิ้นนะ อันนี้เป็นรสเนยนะคะ ส่วนตัวไหนก็แคปทักมาทางไลน์ได้เลย เนื้อนิ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาจะเป็นพวกของคิตตี้นะ ก็แบบแรกนะคะ จะเป็นไอติมคิตตี้นะคะ อันนี้จะเป็น tag เนาะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็น tag ของเขานะคะ ก็ชิ้นละสองร้อยยี่สิบนะคะ แพ็กเกจประมาณนี้ มีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะ เป็นของปีสองพันสิบหกนะคะ นี่นะคะ ถือว่า rare นะ อันนี้ก็ชิ้นละสองร้อยยี่สิบเท่านั้นคือแบบถูกมากนะทุกคน slow ด้วยนะคะรุ่นนี้ tag รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปักกี้นะคะ มีสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ชิ้นละสองร้อยยี่สิบเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโบ Hello Kitty นะคะ ก็ชิ้นละสองร้อยยี่สิบเท่านั้นนะ คือ tag รุ่นนี้แบบเก่าเวอร์นะคะ นี่เนาะ เห็นไหม tag นะคะ แล้วก็นี้นะคะเป็นงานคัดนะคะจาก ยู เอส เอ เลยนะ ก็คือแบบเช็คมาแล้วว่าแบบไม่มีตำหนินะคะ ก็ตัวนี้เนื้อนิ่ม slow นะคะ เป็นโบสีแดงนะ ชิ้นละสองร้อยยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายเส้นนะ ลายเส้นมันอยู่แบบ ตรงเนี้ย เห็นไหมอะ พยายามซูมให้ดูที่สุด นี่นะคะทุกคนเห็นไหมปีสองพันสิบ Sanrio Hello Kitty นะ คือ rare มากเวอร์นะคะทุกคน แล้วสภาพแพ็กเกจใหม่กริบนะคะนี่ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะเนี่ย ดูดิ ใหม่ทั้งสองชิ้นเลยนะ ถือว่าสองร้อยยี่สิบซื้อไปคุ้มนะคะ เพราะว่า rare ด้วยนะสองชิ้นนี้ ก็สนใจรีบทักเลยนะคะโดนัท Hello Kitty สองร้อยยี่สิบเท่านั้นค่ะ ก็ต่อมานะคะจะเป็นม้าแบร์เล่ยๆนะคะ อันนี้จะเขียนว่าเล่ยๆเคที่เนาะ แพ็กเกจเป็นแบบซีลนะ ไม่สามารถเปิดได้เนาะ เนื้อนิ่ม slow มากนะคะ ชิ้นละสองร้อยสามสิบ เอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถูกมากนะ ถือว่าถูกมากๆ นิ่ม slow ปกติขายประมาณสี่ร้อยเก้าสิบนะ วันนี้ขายแค่สองร้อยยี่สิบนะคะ ถูกมากเวอร์นะ ต่อมานะคะจะเป็นก้อนเมฆเลื่อยๆนะคะ ตัวนี้ขายดีมากนะคะ ก็ชิ้นละสองร้อยสามสิบเท่านั้น คือแบบจะให้ดูงานมันแบบ มุกมุกนะคะ นี่นะ จะให้ดูนะคะ เอาแสงส่องให้ดูนะ นี่นะคะ สีมันจะออกแบบ มุกมุกเงาเงานะคะ นี่นะ แสงส่องให้ดูใกล้ๆ จะแบบมุกมุกเงาเงานิดนึง นะคะ ก็โอเคนะคะ ชิ้นนี้นะ ชิ้นละสองร้อยสามสิบถูกมากเวอร์ แล้วก็แบบ slow ค้างนะคะ ก็จะมีสีรุ้งนะคะ กับ สีกาแล็กซี่นะคะ นี่นะ จะให้ดูความ slow คร่าวๆนะ slow จริงๆนะ ชิ้นนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะคะทุกคน ก็ส่วนทักมาได้เลยนะคะ สภาพแพ็กเกจตามการขนส่งเนาะ ชิ้นละสองร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Panda Head นะคะ หรือว่าหัวแพนด้านะ ก็ของเล่ยๆเหมือนกันนะ อันนี้สองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ เนื้อดีมากๆ ฟินนะ ชิ้นใหญ่เท่ามือเราเลย นี่นะ สโลนะคะสองร้อยสามสิบบาทค่ะ สนใจรีบทักเลย แพ็กเกจประมาณนี้เนาะ ต่อมาอันนี้นะคะก็จะเป็นแกะอัลปาก้าของแบรนด์วีรัมโปนะคะ คือแบบน่ารักมากนะคะ ตัวนี้คือแบบชอบมากอะชิ้นใหญ่มากนะคะ สองมือได้เลยเนาะ ก็ตัวนี้นะคะ เนื้อดีนะ นิ่ม slow นะคะสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นคือแบบว่าถูกมากนะทุกคน สนใจรีบทักเลยสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะแซมพวกของเหลือนิดหน่อยนะ มาดูอันแรกนะคะ นี้จะเป็นมินิโดนัทนะคะ ของ Creamy Candy นะคะทำร่วมกับพูนิมารุ เนื้อดีนะ ชิ้นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่แบบถูกมากนะ ปกติก็หลายร้อยอยู่นะตัวนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น มินิ bun Popular นะคะ ตัวนี้ก็ มีหลายชิ้นอยู่เนาะ ก็อันนี้ขายเจ็ดสิบบาทละกันเซลล์ให้นะ ก็เหลือหน้าแฮมเบอร์เกอร์นะ อันนี้ ลายแก้วน้ำนะคะ ลายเฟรนช์ฟราย แล้วก็เป็นลายเบอร์เกอร์สีฟ้านะคะ นี่มีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นนะ แพ็กเกจใส่อย่างนี้ ใส่ไปเลยนะคะ ทุกชิ้นนะ สนใจทักเลยนะ เจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหัวแมวดำนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ สนใจทักมาได้เลย แท็กนะคะ สองร้อยสามสิบเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ ถูกมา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 กนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นมาการองยูดีมนะ ตอนนี้เหลือแค่สี่ชิ้นสุดท้ายนะคะ สามสีสุดท้าย สี่ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็นี้จะเป็นแท็กนะคะ น่ารักมากนะคะ สีแรกจะเหลือเป็นสีส้มเนาะ ต้องบีบข้างหลังนะ มันถึงจะเห็นความสโลว์ นี่นะคะ เก้าสิบบาท แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ Ball chain เหมือนกันทุกชิ้นนะคะอันนี้เป็นตัว tag นะ ก็อันนี้นะคะชิ้นละ เก้าสิบ บาทนะคะ ก็ซื้อ สาม ชิ้นส่งฟรีลงทะเบียนนะคะ ถ้าเหมาหมดตรงนี้นะคะ ถ้าซื้อตรงนี้ สี่ ชิ้น แล้วก็ซื้ออันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ซื้อมากระลองพี่แตมสี่ชิ้น แล้วก็ซื้อบันป๊อปปูล่าอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งฟรีให้เนาะ เพราะว่า มากระลองจริงไม่ต้องซื้อ ห้า ชิ้นส่งฟรี อี เอ็ม เอส แต่ว่าอันนี้มันเหลือแค่ สี่ ชิ้น แล้วก็ซื้อบันป๊อปปูล่าอีกหนึ่งชิ้นก็จะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้เนาะ อันนี้เป็นโปรดีๆทางร้านนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะโปร ซื้อครบ สามร้อย บาทแถมมินิ สิบ บาท หนึ่งชิ้นนะคะ ซื้อตั้งแต่งบ หนึ่งพัน เออ ใครมียอดซื้อมากสุดนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เราจะแถมกล้วย เอ่อ ซานชิอีแลนด์ให้หนึ่งชิ้นเลยเนาะ ให้ไปฟรีๆเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะนะ